สวัสดีครับ พบกับร้าน ARM UTCC นะครับผมวันนี้เข้าใหม่ 4 คันสำหรับเจ้า Honda ทั้งหลายนะ Honda 4 คัน เกียร์เดียวกันระบบเกียร์ DCT คันแรกเป็น VFR
VFR 1200
F คันนี้ทะเบียนสวย ทะเบียนสวย ทะเบียนสวย ทะเบียนสวย
คันนี้
อันนี้รุ่น
ทะเบียนราษฎร์
ทะเบียนราชใช่ไม่พูดอะไรเลย <laughs> พูดมาไม่มีสาระซะด้วย <laughs> และคลิปสั้นยังไงเป็นทะเบียนราช และนี่เป็นคันที่ 2 เป็น
Honda Integra
Integra 750 CTX
700
700 NC 700X
700
และผมฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากเสื้อ
เฮ้ยฝากร้านเสื้อด้วย
ฝากร้านเสื้อด้วย
ฝากร้านเสื้อด้วยเสื้อฮาร์เลย์ครับ
ปอน
เสื้อฮาร์เลย์เข้าไปที่บ้านฟ้า
อันนี้
นักบิดถูกใจสิ่งนี้ แล้วก็
นี่
เสื้อลายรถ HD Retro School ครับ เป็นประมูลฮาร์เลย์วินเทจของแท้ทุกตัวครับ
ใช่
ใช่
แต่แนะนำเจ้าของอย่ามาดูในเพจนี้
ใช่ มีเจ้าของไม่แท้อย่างเดียว
<laughs> ผมฝากด้วยนะครับผม 4 คันนี้หรือว่าเสื้อเลโทเลนเพจจนโคอะไรวะ
โอเคพูดอะไรอ่ะ พูดอะไรพูดอะไร
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับไม่ต้องสนใจ
พูด
ไม่ต้องสนใจ
ดีๆพูดดีๆโอ้โห เชื่อ นักบิดถูกใจสิ่งนี้ไอ้รอยมันกดปิดใช่ไหมคุณรู้ กดปิดปะเนี่ยทำไม่ปิดเหรอ นักบิดถูกใจสิ่งนี้ เสื้อลายรถ HD Retro School